มีอีกไหม อ่ะ มีคำถามไหมครับ ส่วนของ condition programming นี่ทวนแบบเร็วๆนะ แล้วก็ในส่วนของ iteration หรือ loop นะครับ การเขียน loop การเขียน loop loop มี 3 แบบ loop เป็น while loop do while แล้วก็ for loop while loop ต่างกับ do while ยังไงครับ จำได้ไหม while ก็คือในขณะที่หรือว่าในขณะที่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ทำอะไร นะครับ do while คือทำไปก่อน แล้วค่อยมาเช็คว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ค่อยกลับมาทำอีกรอบ นี่คือความแตกต่างระหว่าง while กับ do while while คือเช็ค condition ก่อน ถ้าไม่เป็นไปตาม condition ก็คือไม่ทำเลย do while ทำก่อนหนึ่งรอบ แล้วค่อยมาเช็ค condition ว่าจะทำต่อไหม นะครับ นี่คือ do while ส่วน for loop เราจะกำหนดบอกว่าเราจะวนไปกี่รอบ ตาม condition ที่เรากำหนดเอาไว้ใน for loop นะฮะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นใน loop do while ใน while loop นะครับ while loop จะเป็นแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ค่าที่อยู่ในวงเล็บเนี่ย เป็นจริงมันจะทำไปเรื่อยๆ คำว่าเป็นจริงในที่นี้หมายความว่าอะไรจำได้ไหมเมื่อกี้ที่ผมเคยสอนไปละนะครับ ประมาณ 2-3 week ที่แล้วก็คือเป็น true กับเป็น false false คือ0 true ก็คืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่0นะครับ หรือ condition ที่เกิดจาก expression พวกนี้นะครับ อย่างเช่น x มากกว่า y หรือเปล่า นะครับ x เท่ากับ y ไหม นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็จะบอกว่ามันคือ true หรือ false เนาะ นะฮะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นจริง มันจะทำ while ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะไม่จริง นะครับ เหมือนกันกับ do while ครับ แต่ do while ทำก่อนหนึ่งรอบ ทำก่อน do ก็คือทำก่อนหนึ่งรอบ แล้วค่อยมาเช็ค while ในขณะที่เท่าไหร่ เนาะ ถ้าในขณะที่ตรงนี้มันไม่จริง มันก็จะหลุดไป เพราะฉะนั้นหมายความว่ามันจะทำก่อนหนึ่งรอบ แล้วค่อยมาเช็คว่ามันจะทำต่อไหม นะครับ โอเค ที่เหลือก็เหมือนกันครับ ก็คือเช็ค condition ว่าจริงไม่จริง โอเคนะครับ ทีนี้ For loop จะต่างกับ while loop กับ do while ตรงที่ do while เนี่ยกับ while เนี่ยมันเช็คจริงหรือไม่จริงแล้วค่อยทำเนาะ แต่ for loop เนี่ยเป็นการกำหนด ว่าเราอยากจะทำกี่รอบ ตามสิ่งที่เขียนเอาไว้ใน statement ตรงนี้ โดยที่ statement ตรงนี้แบ่งออกเป็น 3 ส่วน คั่นด้วย semicolon จำได้ไหม 3 ส่วนประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1 คือค่าเริ่มต้น นะครับว่าเราจะเริ่มมันด้วยค่าที่เท่าไหร่ 2 ก็คือ condition ว่าสมมติ x น้อยกว่า 10 มันจะทำก็ต่อเมื่อ condition ตัวนี้ยังเป็นจริงอยู่ ต่อมาอันสุดท้ายก็คือ loop statement loop statement ตรงนี้คืออะไร loop statement เป็นการบอกว่าในการวนรอบแต่ละครั้งเกิดอะไรขึ้น นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เริ่มต้นด้วย x เท่ากับ0 condition ของเขาก็คือ x น้อยกว่า 10 นะ และในแต่ละ loop เนี่ย x เป็นบวกบวกก็คือ x เท่ากับ x บวก1ดังนั้นหมายความว่าการมันจะเริ่มต้นการทำ for loop ด้วย x ด้วย i เท่ากับ0ก่อน นะครับ และตราบใดก็แล้วแต่ที่ i เนี่ยยังน้อยกว่า 10 ให้ทำงานไปเรื่อยๆใน for loop แต่ในแต่ละ loop เนี่ยการ loop แต่ละครั้งจะมีการเพิ่ม i ไปแต่ละเพิ่ม i ทีละ1ดังนั้นหมายความว่ามันจะทำงานกี่รอบครับ เริ่มต้นจาก 0 น้อยกว่า 10 คือ i เท่ากับ 9 i เป็น 10 ไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันจะทำงานทั้งหมด0ถึง9ก็คือ 10 รอบ นะฮะ โอเค อย่าลืมนะครับ แล้วก็มีขอบเขตเหมือนกันนะ ขอบเขตก็คือวงเล็บเปิดวงเล็บปิด นะครับ ทีนี้ใน for loop ถามว่าเราไม่เขียนได้ไหมไอ้พวก condition เหล่านี้ ไม่เขียนได้แต่คุณต้องใส่ semicolon นะครับ แบ่งเป็น 3 ส่วน คือสุดท้ายมันต้องมี 3 ส่วนแต่ 3 ส่วนนี้คุณจะใส่ตัวเลขใส่ตัวแปรลงไปหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าคุณไม่ใส่เลยเกิดอะไรขึ้น แล้วคุณไม่ใส่เลยมันก็จะวนไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันไม่มี condition เนาะ มันไม่ได้บอกว่ามันวนไปจนกว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถูกไหมครับ มันก็จะทำไปเรื่อยๆ ในกรณีนี้ถ้าคุณไม่ใส่ i บวกบวกเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณไม่ใส่ i บวกบวกตรงนี้แล้วคุณไม่มี i บวกบวกอยู่ข้างใน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะทำไปเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะว่า i จะไม่มีทาง มาก ไม่มีทางมากกว่า 10 ใช่ไหม ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง i ภายในฟังก์ชันภายใน for loop ตรงนี้ นะครับ หรือเราสามารถใส่เป็น i เท่ากับ i บวก2ก็ได้ แทนที่มันจะเป็นเพิ่มทีละ1แต่ละ loop ก็จะเป็นการเพิ่ม i ทีละ2เป็นต้นนะครับ โอเคนะ nested loop ออกสอบนะครับ midterm nested loop คือการเขียน loop ซ้อน loop อยู่ข้างใน เนาะ เรามี loop loop หนึ่งแล้วก็ซ้อน loop อยู่ข้างในนั่นหมายความว่าอะไรครับ มันจะวิ่งเข้าไปทำงานใน loop ข้างในให้เสร็จก่อน แล้วกลับมาเช็ค loop ข้างนอกว่าครบ condition หรือยัง ถ้ายังไม่ครบก็วนกลับไปอีกรอบ แล้วก็เริ่มต้นการทำงานภายใน loop ข้างในใหม่ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ ผมบอกว่าผมมี for เห็นไหมเว้นวรรคไว้ แปลว่าอะไรเราไม่มีค่าเริ่มต้นของ n ใช่ไหม แล้ว n เนี่ยมากกว่าเท่ากับ 1 n ลบลบใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่า n ตัวเนี้ยมาจากไหนก็ไม่รู้ โอเค มาจาก scan f ตรงนี้ ใช่ไหมฮะ มาจาก scan f ตรงนี้ รับค่าเข้ามา เพราะฉะนั้น n จะเป็น100เป็นอะไรก็ได้นะครับตราบใดก็แล้วแต่ที่ n ยังมากกว่าเท่ากับ 1 ให้ทำภายใน loop นี้ ใน loop นี้เกิดอะไรขึ้นทำไปเรื่อยๆ เจอ loop อีกอันหนึ่งอยู่ข้างใน เริ่มต้นมีเขาเท่ากับ 1 เห็นไหม เพราะฉะนั้น loop อันนี้เริ่มสตาร์ทด้วยเขาเท่ากับ 1 นะครับเขาน้อยกว่าเท่ากับ n ตราบใดก็แล้วแต่ที่เขายังน้อยกว่า n ให้เขาเพิ่มทีละ 1 ภายใน loop นี้ เพราะฉะนั้น loop แรกมันก็ทำไปเรื่อยๆเนาะเขา loop ตอนสตาร์ทที่เขาเท่ากับ1ก็ทำไปเรื่อยพอจบ ด้วยเขาที่เท่ากับ n มันก็จะหลุดออกมาข้างนอกแล้วก็มาเช็ค condition ของ for ตัวนี้ใหม่ ถามว่า n ตัวนี้สมมุติผมรับเข้ามา100แล้วมันลบลบจบ loop มันจะเหลือ 99 ใช่ไหมถามว่ามันยังมากกว่า 1ไหมมากกว่า มันก็ทำต่อ แล้วก็กลับมาที่ for loop ตรงนี้ใหม่ ซึ่ง for loop ตัวนี้ก็เริ่มสตาร์ทด้วยเขาเท่ากับ 1 ใหม่ ถูกไหมครับ แล้วก็เช็คน้อยกว่าเท่ากับ n ซึ่ง n ตอนนี้เป็น 99 แล้วนะฮะ ถูกไหม n เป็น 99 แล้ว แล้วก็เริ่มทำตัวนี้ให้จบ พอจบกระบวนการก็หลุดจาก loop นี้ขึ้นมา n ก็จะเหลือ 98 แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบ นี่คือการทำ nested loop นะครับ ก็คือมี loop ซ้อน loop เพราะฉะนั้นให้ทำ loop ข้างในให้เสร็จก่อนแล้วกลับมาเช็ค loop ข้างนอกว่า condition ครบแล้วหรือยัง ถ้ายังก็ทำต่อ เริ่ม start process ใหม่ เข้าไปใน loop ข้างในใหม่นะครับ โอเค เน้นอีกทีนะครับ การรับ scan f ถ้าเป็นชื่อตัวแปร แบบปกติคุณต้องมี and ข้างหน้าจำได้ไหม เน้นนะ ขีดเส้นใต้หนาๆเลยนะ ถ้าเป็นแค่ชื่อตัวแปร ต้องมีเครื่องหมาย and ข้างหน้า เวลาจะรับค่าเข้ามาใส่ไว้ในตัวแปรนะฮะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เป็น array เป็น array ชื่อ array แบบนี้ ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องหมาย and เวลาคุณรับ scan f ชื่อ array คือชื่อกลุ่ม แล้วคุณจำได้ เพื่อบอกว่ากลุ่มนั้นประกอบไปด้วยตัวแปรกี่ตัว ด้วย type แบบไหน ในกรณีนี้เป็น character แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเรามีตัวแปรแบบ character ทั้งหมด 8 ตัว ภายใต้ชื่อกลุ่มว่า C ใช่ไหมครับ ภายใต้ชื่อกลุ่มว่า C ดังนั้นเวลาเราจะเรียกใช้ตัวแปรแต่ละตัวเราเรียกจาก index ของเขาโดย index เริ่มต้นจาก 0 เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนอย่างนี้ char C 8แปลว่าเราเลือกได้เราเรียกใช้ได้จนถึง C เท่าไหร่ครับ C 7โอเคไหม C 7เพราะว่า index เริ่มจาก 0 เนาะนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น 8 ตัว เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น type อื่นนะ จะเป็น integer เป็น float เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นการบอกว่าภายใต้ชื่อกลุ่มอันนั้นน่ะ มีตัวแปรทั้งหมดกี่ตัวด้วยกันเป็น type นั้น นะฮะ โอเค การกำหนดค่าเริ่มต้น ข้อสอบออก นะครับ ถ้าคุณจำได้ การกำหนดค่าเริ่มต้นคือการใส่ ภายในปีกา เพื่อบอกว่าค่าเริ่มต้นของเขาเป็นอะไร ทีนี้การกำหนดค่าเริ่มต้น มันสามารถกำหนดได้โดยที่ เป็นกลุ่มที่ไม่กำหนดขนาดตั้งแต่แรก หรือกำหนดขนาดตั้งแต่แรก ถ้าเราไม่กำหนดขนาดตั้งแต่แรก นะครับ คือปกติการประกาศตัวแปรแบบกลุ่มเนี่ยหรือ array เนี่ย คุณต้องกำหนดไซส์ให้เขา ไซส์ก็คือค่าตัวเลขที่อยู่ภายในวงเล็บ ปีกาสี่เหลี่ยม ถ้าคุณไม่กำหนด มันจะด่าคุณ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำหนดเฉยๆ โดยที่ไม่ได้กำหนดค่าเริ่มต้น คุณจำเป็นจะต้องกำหนดไซส์ให้เขา แต่ถ้าคุณไม่ได้กำหนดไซส์ให้เขา หมายความว่าคุณมีความจำเป็นต้องกำหนดค่าเริ่มต้นให้เขา แล้วไซส์ของเขาจะเป็นไปตามจำนวน ของค่าเริ่มต้นที่คุณกำหนดให้ เห็นไหม ไซส์ของเขาก็จะเป็นอันนี้เป็นเท่าไหร่ prime 2 3 5 7 11 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไซส์ของ prime มีเท่าไหร่ 5 ตัว โดยเริ่มต้นจาก index 0 จนถึง 4 ใช่ไหมครับ โอเค แล้วถ้าสมมุติเรากำหนดขนาด 5 ตัวแต่กำหนดค่าเริ่มต้นแค่ 3 ล่ะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าตัวที่เหลือก็จะมีค่าเริ่มต้นเป็น 0 ตัวที่เหลือจะมีค่าเริ่มต้นเป็น 0 นะครับ อย่างเช่น n 5 1 2 3 เพราะฉะนั้น n 0 เป็น 1 n 2 n 1 เป็น 2 n 2 เป็น 3 n 3 เป็น 0 n 4 เป็น 0 นะฮะ โอเค เข้าใจตรงกันนะครับ มีคำถามไหม เพราะฉะนั้นการกำหนด ตัวแปรแบบนี้ข้างหน้านี่คือชื่อกลุ่มนะครับ แล้วเรามีตัวแปรที่อยู่ภายในกลุ่มนี้อีกทีนึงโดยเรียกผ่าน index string ต่างกับ กลุ่มของ character ยังไง ตรงที่ว่า string คือประโยคหรือคำที่มี slash n ปิดท้าย โทษที slash 0ปิดท้าย slash 0เป็นตัวบอกว่ามันคือการจบของ string หรือคำ เพราะฉะนั้นเวลาคุณกำหนดเป็น string นะครับ คุณมีความจำเป็นต้องใส่ slash 0เป็นอักขระตัวสุดท้ายเสมอ ดังนั้นถ้าผมบอกว่า string ของคำว่า hello world hello ก็ได้เนี่ย hello เนี่ยปกติ hello เนี่ยมีทั้งหมด 5 ตัวถูกไหม5 character 5 ตัวอักษร แต่เมื่อรวมกับ slash 0ด้วยจะกลายเป็น 6 ตัวอักษร ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมบอกว่า string hello world ถ้าเขียนว่า string hello world แปลว่าอะไร แปลว่าทั้งก้อนเนี่ยมี 6 ตัวอักษร โดยที่ตัวอักษรตัวที่ 6 คือตัวปิดท้าย string slash 0ดังนั้นเวลาคุณกำหนด array เพื่อรับค่า string กำหนด array เพื่อรับค่า string นะ คุณอย่าลืมเผื่อไว้ 1 ตัวอักษรด้วยนะครับ ห้ามลืมนะ อันเนี้ยพลาดกันเยอะมากตอนสอบนะครับว่าเวลาคุณกำหนดเนี่ยคุณลืมใส่ตัวนี้ไปก็ถามคุณว่าคำว่า hello world ที่เป็นแบบ string มีทั้งหมดกี่อักษร มีตัวอักษรคุณก็นับไป hello world ใช่ไหมอย่าลืมนับ space bar ด้วยนะครับ ถ้าเขาบอกมี space bar นะ มีช่องว่างนับไปด้วยนะครับ นั่นคือ1ตัวอักษรนะ ส่วนใหญ่ก็คือจะนับแค่ตัวอักษรที่มันเห็นอยู่ตรงหน้า แต่ว่าลืมคิดถึง slash 0ห้ามลืมนะครับ การกำหนด string ทำได้ 2 แบบถามว่า
ไม่ก็คือก็รวม
อ่ะการกำหนด string ทำได้ 2 แบบ คุณจะกำหนดโดยการเป็นอยู่ในเครื่องหมายฟันหนูก็ได้ หรือกำหนดแบบนี้ก็ได้ เป็นค่าเริ่มต้นของ array แต่ถ้าคุณกำหนดเป็นค่าเริ่มต้นของ array อย่าลืมใส่ slash 0ปิดท้าย แต่ถ้าเป็นอยู่ในฟันหนูแบบนี้ ไม่จำเป็นจะต้องมี slash 0ปิดท้าย มันจะใส่ให้คุณเองโดยอัตโนมัติ โอเคไหมครับ การกำหนด string กับ character มีความต่างกันในภาษา C คือ ถ้าเป็น string คุณใช้ฟันหนู แต่ถ้าใช้หรือ double quote นะครับ แต่ถ้าคุณใช้ character 1 character คุณใช้เป็น single quote ขีดเดียว นี่คือความแตกต่างระหว่างการกำหนด string กับการกำหนด character อย่าลืมเหมือนกันนะ อันนี้ก็ผิดกันบ่อยนะครับ โอเค การรับค่า printf ไม่ค่อยมีอะไรครับ คืออย่างนี้ ตัวแปรแต่ละตัวที่อยู่ในกลุ่มของ string นะครับกลุ่มของ string หรือกลุ่มของ array เนี่ย เราสามารถเรียกผ่านได้ทาง index ของเขาถูกไหม แล้วมันคือตัวแปรปกติทันไหมมันคือตัวแปรปกติ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะ printf จะ scanf ก็คือปกติ สมมุติผมบอกว่าผมมี prime ผมบอกผมมี m5 เนาะ ผมต้องการจะ เรียกค่า m3 ออกมา print ผมก็ใช้ printf slash d แล้วก็เปอร์เซ็นต์ d แล้วก็อะไร m3 ใช่ไหมซึ่ง m3 คือตัวไหน คือตัวนี้เลข 2 ถูกไหมครับ m3 คือเลข 2 โอเค งั้นนี้ print แบบปกติ ถ้าสมมติผมต้องการเก็บค่าลงไปใน m3 ล่ะ ผมต้องการ scan f เก็บไปไว้ใน m3 ผมต้องทำยังไง ผมก็ scan f ใช่ไหม แล้วผมก็บอกว่ามันคือตัวแปรแบบปกติถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวแปรแบบปกติก็คือเราต้องใส่ and ไว้ข้างหน้าถูกไหมครับ ผมก็จะใส่ไว้ and m แล้วก็วงเล็บ3เนาะ scan f เปอร์เซ็นต์ d แล้วก็ and m วงเล็บ3เนาะมันก็จะเก็บค่าลงไปใน m3 นะฮะ แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าคุณบอกว่า คุณมีการเรียก scan f โดยใช้เปอร์เซ็นต์ s และ string แบบนี้ แปลว่าคุณกำลังพยายามเก็บค่าลงไปในกลุ่มของ string ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องหมาย and เห็นไหมไม่จำเป็นต้องมีเครื่องหมาย and เพราะเราต้องการเก็บ string เนาะ string คือก้อนของข้อมูลใช่ไหมครับ ก้อนของข้อมูล เพราะฉะนั้นไอ้ก้อนของข้อมูลเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นจะต้องเก็บลงในต้องใส่เครื่องหมาย and หน้าชื่อกลุ่ม ทันไหมทันนะ อันนี้ห้ามลืมนะครับ ห้ามลืมนะ printf ก็เหมือนกันนะครับ printf ก็เหมือนกัน การ printf ในที่นี้คือเราบอกว่าเราต้องการ print string เห็นไหม %s คือการ print string ออกมา เวลาเรา print แล้วก็คือเรา print ทั้งก้อนของข้อมูลจนกว่าจะเจอ slash 0ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็ใช้วิธีการ print ชื่อของกลุ่มนั้นเพื่อ print string ออกมา เพราะว่ากลุ่มนั้นมันเก็บ string ทั้งก้อนถูกไหมนะครับ ดังนั้นนะครับ การเรียกใช้ scanf นะครับ หรือ printf ของการ print string หรือรับค่า string เข้ามา เราเรียกผ่านชื่อกลุ่ม โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องหมาย and โอเคไหมครับ อย่าลืมนะ scanf จะต่างกันนะ ถ้า scanf คุณบอกเรียกผ่านชื่อ variable คุณต้องใส่ and ไว้ข้างหน้าชื่อ variable แต่ถ้าเป็นกลุ่มของ string คุณอ้างผ่านชื่อได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องหมาย and ทันนะฮะโอเคนะ โอเค อ่ะ อันนี้ก็ two dimensional array นะครับ หรือ multi dimensional array ก็หมายความว่านอกจากที่เราบอกว่าเราจะมีแค่กลุ่ม ชื่อกลุ่ม แล้วก็จำนวนสมาชิกเท่านั้นจำได้ไหม เราก็จะเปลี่ยนแบบนี้ก็คือว่าอันนี้เป็นชื่อกลุ่ม อันนี้คือจำนวนกลุ่มย่อย และอันนี้จำนวนสมาชิกภายในกลุ่มย่อย ถ้าคุณมองนะครับเราบอกว่าเรามีชื่อกลุ่มชื่อ 2dim ในกลุ่มนี้มี3กลุ่มย่อย โดยแต่ละกลุ่มย่อยมีสมาชิกทั้งหมด4ตัวแปรด้วยกัน เพราะฉะนั้นตัวแปรทั้งหมดจะมีทั้งหมดกี่ตัวสำหรับกลุ่มที่ชื่อว่า 2dim 12 ถูกไหมครับ3กลุ่มกลุ่มละ4อ่ะก็4 3ก็12ก็มีทั้งหมด12ตัวแปร มันก็จะกลายเป็นว่าถ้าคุณกำหนดค่าเริ่มต้นให้เขาคุณก็แบ่งวงเล็บเป็น3กลุ่มเห็นไหมครับตามนี้1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่มแล้วก็ปิดด้วยวงเล็บใหญ่ซึ่งบอกว่าไอ้กลุ่มใหญ่ตัวเนี้ยคือ 2dim เนาะสมาชิกแต่ละตัว ภายใต้กลุ่มย่อยก็คือมีทั้งหมด4ตัว นะครับมีทั้งหมด4ตัว ถ้าผมพูดถึง 2dim 02ผมหมายถึงตัวไหน แต่ละกลุ่มถูกอ้างผ่าน index ถูกไหมครับนี่คือกลุ่มที่0กลุ่มที่1กลุ่มที่2สมาชิกแต่ละตัวก็ถูกผ่าน index อีกก็คือเป็น0 1 2 3ถ้าผมบอก02คือตัวไหน กลุ่มที่0คือกลุ่มนี้2คือ0 1 2คือ2ตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าผมพูดถึง 2dim 0 2ก็คือเลข2นะครับ โอเค ทีนี้ ถ้าผมพูดถึง string ผมใช้ two dimensional array แบบนี้เก็บ string คุณสามารถมองอย่างนี้ได้ครับอันนี้คือ string 1กรุ๊ปถูกไหมซึ่ง1กรุ๊ปสามารถ represent หรือแทนที่ได้ด้วย string ถูกป่ะ string คือประกอบไปด้วยกลุ่มของตัวอักษรมันก็กลุ่มเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละกลุ่มย่อยของเขาก็สามารถที่จะมองภาพเป็น string ได้ของแต่ละกลุ่ม ดังนั้นถ้าผมบอกว่า ผมต้องการเก็บค่าสมมุติผมมี3 4แบบนี้นะ แล้วผมต้องการเก็บค่า string ผมใช้ scanf to dim แล้วตามด้วยอะไร ตามด้วยกลุ่มย่อยถูกป่ะ สมมุติผม scanf %s ใช่ไหมครับแล้วก็ to dim 0แปลว่าอะไรผมต้องการเก็บ string ลงไปในกลุ่มย่อยที่0นี่คือตัวอย่าง <coughs> เพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับการเก็บ string คือการเก็บค่าลงไปในกลุ่มนะ แต่ในนี้มันดันมีกลุ่มย่อยใช่ไหมมันไม่ได้พูดถึงกลุ่มใหญ่มันมีกลุ่มย่อยเพราะฉะนั้นคุณต้องพูดถึงกลุ่มย่อยโดย reference ผ่าน index ของเขา โดยกลุ่มย่อยอย่างที่ผมบอกเนาะแต่ละกลุ่มก็ถูกอันนี้เป็นกลุ่ม index ที่0 1และ2นะฮะตัวอย่าง มีปะวะ อ่ะตัวอย่าง หาก่อนอยู่ไหนวะ ไม่มี อ่ะ นี่ตัวอย่างอยู่นี่ เห็นไหมครับ อันนี้คือ มี 3 กลุ่มย่อย ถูกไหมมี 3 กลุ่มย่อย กลุ่มย่อยที่ 0 1 2 แต่ละกลุ่มก็คือมี character เห็นป่ะ ไม่เกิน 20 ตัวอักษร รวม slash 0อย่าลืมนะ รวม slash 0เพราะนั้นเราจะมีตัวอักษรที่ปรากฏเห็นได้คือทั้งหมด 19 ตัว รวม slash 0เป็นตัวที่ 20 โอเค เพราะนั้นเห็นไหมกลุ่มย่อยแต่ละกลุ่มก็คือ string 1ชุด นะฮะ เพราะนั้นถ้าผมบอกว่าผมต้องการจะเก็บค่าลงไปใน name 1 name 1 ผมก็ scan f %s ถูกไหม แล้วก็เรียก name แล้วก็วงเล็บ 1 มันก็จะ point ไปที่กลุ่มที่ 1 ถูกไหมครับ เพื่อเก็บค่าลงไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมบอกว่าเป็น 14 14 คืออะไร 14 คือ character ถูกไหมครับ เพราะว่าผม point ลงไปในกลุ่มแล้ว point ลงไปในสมาชิกย่อยในกลุ่มนั้นถูกไหมสมาชิกในกลุ่มนั้น เพราะฉะนั้น14 คืออะไร 1 และ 4 คืออะไรครับ 0 1 4 อยู่ไหน 0 1 2 3 4 คือ A เพราะฉะนั้นผมพูดถึง 14 name 14 คือ A โอเคไหม ทันนะ โอเคครับ ก็นี่คือทั้งหมดที่เราจะใช้สอบ midterm สำหรับอาทิตย์หน้า ในเรื่องของการสอบแลบนะครับ จะเอาทุกเรื่องมารวมกัน มีทั้ง loop มีทั้ง string มีทั้ง array นะครับ คือเป็นโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมแหละ แล้วก็ใช้ทั้งหมดที่เราเรียนมา สิ่งที่อยากจะให้คุณจำไว้นิดนึงก็คือว่า ไอ้ตัวอักษรเหล่านี้ ถ้าคุณจำได้ผมเคยพูดถึงไปแล้วหนึ่งรอบ คอมพิวเตอร์ไม่ได้รู้จัก ว่าตัวอักษรพวกนี้คืออะไร แต่มันจะรู้จักผ่านตัวเลข ตัวเลขนั้นเรียกว่า ASCII number ASCII ASCII number ซึ่งไอ้ ASCII number เนี่ย มันหน้าตาแบบนี้
ไอ้ที่อาจารย์เขาบอกว่าไงอย่างเขายกตัวอย่างแบบว่าสมมติ
มันหน้าตาแบบนี้
name เป็นหนึ่งสี่มันก็จะคือค่า
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึง
A อย่างงี้ใช่ป่ะ
ตัวอักษร A
ใช่ ใช่
คอมพิวเตอร์จะรู้จัก A ในฐานะตัวเลขที่เป็น ถ้าเป็นฐาน 10 ก็จะเป็น 65 ถ้าเป็นฐาน 16 ก็จะเป็น 41 นี่คือ A ใหญ่ ถ้าผมพูดถึง A เล็ก ฐาน 10 ของเขาคือ 97 ฐาน 16 คือ 61ฐาน 16 คือ 61 เพราะฉะนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์ครับจะไม่ได้รู้จักตัวอักษร A อักษร A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กโดยตรง แต่จะรู้จักตัวอักษรพวกนี้ผ่านทางตัวเลขของเขา ซึ่งไอ้ตัวเลขพวกนี้ครับ มันจะถูกนำมาแปลงเป็นตัวอักษรอีกทีหนึ่ง สอบ แลบอาทิตย์หน้าใช้นะครับ ASCII table มีการเรียกใช้ ASCII table ด้วยนะฮะ คือข้อสอบออกในลักษณะที่จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณเลือก ไม่ได้จำกัดวิธีการว่าจำเป็นต้องใช้นะฮะ คุณจะไม่ใช้มันก็ได้ มันมีวิธีการไม่ใช้ได้ด้วยนะครับ
ข้าวใหญ่
แต่ยังไงก็แล้วแต่ในข้อสอบผมจะใส่ไอ้นี่มาด้วย ใส่ตารางนี้มาให้นะฮะ
ใหญ่
โอเค มีคำถามไหมครับ สงสัยอะไรไหมฮะแลบหรือว่าเรายังสงสัยเรื่องวิธีการเขียนโปรแกรมหรืออะไรอย่างนี้มีไหม มีปะถามได้ครับ ถามได้ เรามีเวลาเหลือเยอะแยะเลยวันนี้